สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะพี่น้องอันขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องแม่ใหญ่หน่อย channel เด้อจ้าเด้อ
จ้า
เป็นเป็นช่องเปิดใหม่ อันกับอันนี้ก็คือนางเอกที่นางเอกของช่องที่สิมาแสดงให้ทุกคนได้เบิ่งนั่นไปไป ไปหมากับพ่อหมาไปไปไป บัดนี้อัน อันอันนี้เป็นเสื้อนแม่ยายยามนะจ๊ะแม่ยายยาม
แม่ใหญ่ยาม
อ่าลองเพลงฟังจากเพลงเนี่ย
ตอกเพลงหยังละหลาย
เอาเพลงมึงหนึ่งหน่อยเด้ ถึงฝนจะตกเนี่ย
ถึงฝนสีตก ถึงฟ้า สีร้องไม่มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบายได้เท่านั้นแหละเด้อหล่าเด้อมาแต่เต้นกฐินหลายเมื่อยจ่อย
พี่น้อง พี่น้อง
เหียแตกเหียแตก
อันไปอันไปหาเพื่อนอันอยู่งานกฐินพี่น้องเอ้ยจิบ่ให้ฟัง
ต้อง
จิบ่ให้ฟังอันนัดกันไว้ว่าจะไปถ่ายคลิปถ่ายหยังกันไปให้เพิ่นฟ้อนฟ้อนอันอยู่หน้ากฐินข่อยก็สิถ่ายเนาะบัดนี้บัดนี้อันอันขบวนกฐินน่ะก็มาก่อนเนาะ ขบวนกฐินมาก่อนมานี่อันรถแห่มันมาตามก้นไกลเติบอยู่บัดนี้เพิ่นน่ะไปอยู่หน้ารถแห่อันข่อยน่ะอันพวกคนแห่อยู่หน้ากฐินอยู่วัดน่ะ ข่อยหาเพิ่นว่าซั่นพี่น้องหาจังใดก็บ่พ้อพี่น้อง บัดนี้ก็เลยกำลังสิย่างออกมาแนมไปไกลๆรถแห่พูนอยู่หน้ารถแห่พุ่นพี่น้องเอ้ย โอ
มักมว้นยายมักมวน
ยละมักละมักม่วนคักพี่น้อง ละมักม่วนกันนี่ก็เลยอัน อัน
ปล่อยให้น้องนำหา
เออแต่เราบ่ได้เมาเด้พี่น้องเราเป็นคนมักม่วนซื่ออันสัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ความสวยเพิ่นนั่นดอกไม้นี่นะอืม
มักดอกไม้
เออนั่นล่ะ
หลาเอ้ยนางเอ้ย
บัดนี้ อัน เอื้อยน้องจีเอาเอื้อยมาสัมภาษณ์เด้อสัมภาษณ์ชี
จ้า
ชีวิตที่ผ่านมาของเอื้อย
จ้า
เป็นหยังถึงได้มาเป็นนางเอกของช่องแม่ใหญ่หน่อยเออ
สงสารน้อง
อืมสงสารน้องนั่นแหละเริ่มแรกเลย สิสัมภาษณ์เอื้อยตั้งแต่น้อยๆเนาะชีวิตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่น้อยๆนะชีวิตเพิ่นน่ะนะ
จ้า จ้า
อืมบอกดังๆเด้อ บัดนี้อัน เจ้าเรียนจบปใด
จบป สี่
จบปสี่
เออหักอ่านบ่ได้เรียนบ่จบ
อ่านบ่ได้เรียนบ่จบ
แม่น
แต่ว่าจบปสี่อยู่แต่ว่า
จบป สี่เขียนชื่อได้
เออ แต่ว่า
อ่านบ่ออก
แต่ว่าอ่านบ่ออกอ๋อมากินใหม่ๆมันเอื้อนไปหน่อยกินใหม่อิ่มใหม่ๆเอาบัดนี้อั่นพอเรียนจบแล้วก็ไปเฮ็ดงานไส
แย่ไปอยู่กรุงเทพ
ไปอยู่กรุงเทพ
เออ
จบมาปุ๊บไปอยู่กรุงเทพเลยติ
ออกโรงเรียนได้บ่พอสามมือเลย ก็ไปกรุงเทพ
อืม
ไปเดือนละหกสิบบาท
อยู่บ้าน อยู่บ้านแต่ก่อนเฮ็ดงานหยัง
อยู่บ้านน่ะก็โอ้ยก็ ดำไห้ดำหน้าก็ไปหารับจ้างรับบายเขาล่ะเอ้ยบอนละบาทสองบาท
หารับ อืม
แต่กี้เขาก็ จ้าง อ้อถือดอกโอ้เขาจ้างบ่แพงดอก
อันรับจ้างทั่วไปว่าซั่นเถาะ
เออ
แล้วแต่ผู้ใดจ้าง
เออ
ดำนาก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ไป
ไป ไป
ขุดปูขุด
ขุดปูขุดปานหาเคียเขียดเคียกบน้ำหูน้ำปานไป
หยังก็ไปหมด เออ ตามประสาบ้านเราว่าซั่นเถาะ
ตามภาษาบ้านเฮาบ้านนอกภาคอีสาน
อืม บัดนี้พ่อใหญ่มาบัดนี้ได้ไปกรุงเทพ
เออ
ได้ไปเป็นสาวกรุงเทพ
ไปเป็นผู้สาวเด็กที่
โอ้ ขึ้นรถไฟครั้งแรกเป็นไดแหน่
ไว้ขึ้นรถไฟก็ตกใจเนาะมันดังมันว่าจังไดทุกคักคักแล้วมันทุกคักคักมันว่าจังชี
มันว่าทุกข์คักๆเต
เออ
โอ้ยมันคือว่าจั่งซั้นเนาะ
จักละ
บัดนี้
เอี้ยก็ตกใจรถเนาะบัด
ไปกรุงเทพครั้งแรกนี่แต่งตัวดีบ่
บ่นุ่งผ้าหัวย่าง
กางเกงหัวยาง
เออแต่กี้แต่ก่อน
ตื่นเต้นบ่ได้ไปกรุงเทพครั้งแรก
โอ้ยไปนั่งห้องให้อาทิตย์หนึ่งว่ะคิดฮอดบ้าน
ไปถึง ไปถึงพู้นห้องไห้อาทิตย์หนึ่ง
อืมคิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านโอ้คือกันแหละพี่น้อง คือกันแหละสมัยก่อนเนาะ
คิด เออ
อืมบัดนี้อั่น
บัด บัดเที่นี้เขาก็ว่าว่าจังได แล้ว พวกหนูน่ะมาทำงาน
อืม
ไอ้ก็บอกไทยว่าเป็นหลา
ไปเฮ็ดงานหยังเขาไปกรุงเทพตอนแรกอะ
ไปขายก๋วยเตี๋ยว
ไปไปลงหัวลำโพงตอนแรกนี่ตื่นตาตื่นใจบ่
ไปลงหัวลำโพงไปเห็นรถเขาหลายโพดก็จะย่านเนาะบ้าน
ย้าน
เออย่านเขาไปเขาส่องแม่งหยังแน่ก็เลยบ่ฮู้เนาะ
อืมบัดนี้เขาไปเฮ็ดงานหยัง
บัดนี้ก็เลยเขาเอาไปเขาโรงงานขายก๋วยเตี๋ยวขายเขาขายอันนี้อันนั้น
บ่แม่นโรงงานเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารขายอาหารตามสั่งอาหารก๋วยเตี๋ยวอิหยังซี้แม่นบ่
เออตะกี้เขาก็ขายถ้วยละห้าสิบยี่สิบเนาะมันก็บ่แพงดอกแต่ก่อนนั่นน่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม บัดนี้เขาให้เงินเดือนเจ้าเท่าใดเอ่ย
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ดีใจเกือบตายบัด
ดีใจกับตายเลย
เออ
โอ้หกสิบบาทได้หลายเติบเลยเนาะ
บัดนี้
หกสิบบาทนี่หลายบ่
ได้หลาย
ทองบาทจักบาทแต่ก่อน
ทองน่ะโอ้ยหายอัน
บาทหนึ่งเท่าใด
บาท
สี่ร้อยบ่
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
เออ
เงินเดือนหกสิบบาทโอ้ก็แทงแสดงว่าเงินเดือนแพงอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ เงินเดือนแพงอยู่แต่ก่อน
อืม แม่นอยู่เงินเดือนแพงอยู่
ใหญ่ไปทองเขาเนาะ
บัดนี้อั่น
บัดนี้ก็อยากใช้อยากใช้ซื้อไปแล้วบัดนี้ แต่ของกับว่ากล้าใช้ย่านเขาปุ่น
เดี๋ยวตอนไปไปอยู่แรกๆนั่น เขาให้เงินเดือนนั่น หกสิบบาทว่าติเฒ่าแก่ใจดีบ่
จ้า เฒ่าแก่ก็เทิงดีเทิงหายเลย
ทั้งดีทั้งง่าย
มันมีสองเฒ่าแก่นะร้านเดียวน่ะ
ร้านเดียวกันน่ะอ๋อ
เออ
บัดนี้ เฮ็ดงานได้เงินจั่งซั้นส่งมาบ้านซุเดือนบ่
มีแต่พอไปสามพอไปเอา
ไปเอาอยู่พู้นน่ะ
เออ
อ๋อ
ส่งบ่เป็น
ส่งบ่เป็น
เออตะกี้
อืมอืมพ่อใหญ่พ่อพ่อ
บ่เคยส่ง
พ่อใหญ่ก็เลาก็มักไปอั่นกรุงเทพอยู่แล้วเนาะเลาก็มักไปเอาเงินกับลูกอ๋อ
อืม เออก็ไปเอา
บัดนี้ไปอยู่กรุงเทพบัดนี้งามขึ้นบ่บัดนี้เปิ้นเวินบ่
โอ้ยงามบ่งามใจว่าอีเกิ่งเดียนดาวมักเลยวะ
โอ้ยเพิ่นน่ะงามบ่งามมีเกิ่งเดือนดาวมาแต่ว่าพี่น้องเว้าก็เว้าเด้อตอนสาวๆเพิ่นงามงามเด้พี่น้องความจริงเด้
มัก เฒ่าแล้ว
เพิ่นงามตอนสาวๆน่ะ
เฒ่าแล้ว
บัดทีนี้อั่น อั่นเพิ่นก็ไปเป็นสาวกรุงเทพมาจำได้เคยเคยจำตอนน้อยน้อยก็เห็นภาพเพิ่นเพิ่นงาม
เออ
บัดทีนี้อั่นไปอยู่พู้นได้จักเดือนบัดนี้
เอื่อยไปอยู่ได้ปีเดียวบ่ ปีเดียวเท่านั้นแหละบ่อยู่ดอนดอก
ได้ปีเดียว
พ่อก็เสียเนาะ
อ๋อปีเดียวนี่คือว่าอยู่กรุงเทพนี่พ่อเสียอยู่บ้านติ
เออพ่อเสียอยู่บ้านเทิงห้องไห้
อ๋อ เขาโทรไปก็มาเลยติบัดนี้
ประสางพ่อใหญ่เข้าไปหับ
อืม
ไปหับมาภาษาพ่อใหญ่เข้าอยู่บ้านได้สามมือก็เบิดไปนำกลนกันไล่มือกัน
อ่า ติบ่บัดนี้เพิ่นไปรับเจ้ามา
เออ
ไปรับเจ้ามาบัดนี้เจ้าก็เลยอั่นมา
มา
อืมมางาน
มาก็บ่ได้เผาพอดอก
มาบ่ทัน
มาบ่ทันเขาเอาออกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไปเห็นแต่หลุมก็ไปนั่งห้องไห้
เขาเขาฝังอยู่ไสแต่ก่อนปราสาท
พังอยู่เลาะหน้าน่ะแหละ
ปราสาทเรานี่บ่
เออ
อ๋อ
เลาะเฮือนอีจ่อยอยู่
อ๋ออ๋อ
แต่กี้เป็นปลาหนามคลองแม่นบ่ล่ะ
อืมอืมอืม
เอื้อยก็ไปเห็นแต่หลุมเอื้อยก็ไปนั่งเคลียร์นั่งเก้าสี่ที่ห้อง
ฮ้องไห้นะ
ห้องไห้
ฮ้องไห้อยู่หน้าหลุมศพพ่อนะ
เออ
ตอนนั้นอายุเท่าใดสิบสี่สิบห้าบ่
อันกำลังอยู่สิบสามปีนี่ล่ะวะ
สิบสามสิบสี่เนี่ยประมาณนี้แหละอืมอืม
สิบสี่นี่แหละ แม่ก็นำหาไปทั่ว
โอ้ คือว่ามาหามาหาพ่อบ่เห็นก็เลยไปฮ้องไห้อยู่หลุมศพ
เออ เออ
ป๊าดพี่น้องมันคือว่าสมัยก่อนนี่การสื่อสารเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า การสื่อสารมันบ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้นะ
แม่น
มันใช้จดหมายมันใช้โทรเลข มันก็สิเสียเวลาแน่แล้วก็มันสิมางานบ่ทันงานศพพ่อจั่งซี้นะ
อืม เพื่อสิท่านรถก็มีคันเดียวแต่ตีจะก่อน
อ๋อรถก็มีคันเดียว
เออ
บัดทีนี้อั่น บัดนี้เจ้ามาอยู่บ้านได้โดนบ่บัดนี้ได้ไปกรุงเทพอีกบ่
บอ
บ่ได้
พอดีเขามันไว้ให้แล้วพอเทียน เขาบอกเขาเว้ากันไว้แล้ว ให้เอากับเท่าพอมัน
เดี๋ยวผู้บ่าวผู้บ่าวมาจีบติบัดนี้บ่ได้ไปกรุงเทพญ้อนผู้บ่าวหมั้นไว้พ่อหมั้นไว้ให้แล้วติ
ครูบ่าวก็บ่ได้มาคุยเขาไปลงเรือ ไปลงเรือเขาก็เอาเงินถิ่มไว้แล้วสามร้อย กลับไปโอกไว้ต้นนึงกลับมาเขาก็มานอนนำเลย
เดี๋ยวผู้บ่าวนี่คือผัวมันคนแรกน่ะแม่นบ่
จ้า
คือว่าเพิ่นมาหมั้นเจ้าไว้ตอนเจ้าอยู่กรุงเทพอยู่ติหรือจั่งใด
จ้า
แม่นบ่บ่แม่นจะมาบ้านแล้วบ่
บอเขามันไว้แต่ไปกรุงเทพแล้ว
อืม บัดนี้คือว่าพ่อแม่ให้หมั้นว่าซั่นเถาะ
เออให้มันไว้มันมาเอาเลยเพิ่นว่า
ค่าดองเท่าใดค่าดองเท่าใด
สามร้อย
ค่าดองสามร้อย
กับ กับไก่อกตัวเดียว
กับไก่อกตัวหนึ่ง
จ้า
ก็ได้หลายปานนั้นตั่วล่ะ
ก็นั่นที
เพราะว่าเงินเดือนเจ้าหกสิบบาทเอ้า
เออ
ค่าดองสามร้อยก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะพี่น้องเนาะ
ได้ ตะกี้
ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ
แม่น
อืมบัดทีนี้อั่น เจ้าก็เลยเจ้าก็เลยจำใจต้องแต่งว่าซั่นเถาะ
ก็จำใจก็ต้องเอาให้แม่ซะ
เพิ่นเพิ่นมาจีบเจ้าบ่ตอนเจ้ามาน่ะ
บ่
บ่ได้มาจีบเลย
หืมมามันมาเลยมานอนนำเลย
เพิ่นอายุหลายบ่
อายุเขาหาสิบแล้วตอน
อายุห้าสิบแล้วติตอนนั้นแม่นบ่
แม่น
ติ เจ้าก็สิบ สิบหกสิบเจ็ด
ก็ เออก็ลูกอะ
บ่ต้องเอ่ยชื่อเขา บัดนี้อั่นคือว่าเขาเจ้าให้ให้มาหมั้นว่าซั่นเถาะอืม
เออ พี่ต้องน้องเพิ่นนี่แหละ
อืม
อันนี้พี่ก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
อืม แบบว่าอั่นพ่อเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเนาะให้ให้หมั้นไว้เพิ่นก็จำใจต้องแต่งเพิ่นห้าสิบปีเจ้าเจ้าเป็นสาวส่ำน้อยอยู่
เออ เป็นผู้สาวเด็กน้อยอยู่อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นปานใดสัก
เจ้าอยากแต่ง นมก็บ่ทันได้ขึ้นเลย
นุ่มก็บ่มี
เจ้าอยากแต่งบ่ตอนนั้น
โอ้ยบ่อยากดอก
บ่อยากแต่งซ้ำ
บ่ ว่าสิให้ไปสร้างแม่เอา สิให้แมวแทนสักเลยเว้าบ่ได้
ติร้องไห้บ่
ฮ้อง
ร้องไห้
ฮ้องให้
อ๋อพี่น้องบ่อยากแบบว่าถูกคลุมถุงชนว่าซั่นต่อแบบว่าเราก็บ่อยากแต่งเท่าใดดอก
เออ
บัดนี้ก็เลยร้องไห้
ฮ้องให้
อืม
พอดีเลยคิดไปคิดมา แม่บอกว่าให้มึงคิดลึกๆเด้อมึงเหลียต้นแม่บ่
อ๋อคือว่าแม่ได้หมั้นไว้แล้ว
เออแม่เว้าเป็นหลักเป็นฐานแล้ว
ให้รู้ให้รู้ต้นแม่แหน่
เทิงพี่เทิงน้องไม่ใช่
อ๋อ โอ๊ยอย่าไปเอ่ยชื่อ อืม
เออมีเบิดแหละแนวเจ้าของ
อืม ก็คือว่าพี่น้องเห็นดีเห็นงามนำอืม
เออเขาว่าเขาดีมันก็ดีอยู่
อืมก็ดีบัดนี้บัดนี้ก็เลยแต่งมื้อแต่งได้ใส่ชุดเจ้าสาวบ่
เออ บ่นุ่งผ้าหัวยางซื้อ
นึ่งผ้าย่างแต่งเฉย
เออ กับเสียกระแรงนิดหน่อย
อ๋อ กับเสื้อกะแลงเด็กน้อย
เออ
ตอนนั้นก็ขาวจนพูนน่ะเนาะ
ก็คนหน่อยอยู่เนาะ
บัดนี้เขาอายุห้าสิบนี่เขามีครอบครัวยัง
เขามีแล้วเขาบ้านเขาน่ะเขามีลูกอยู่สองคนแล้ว
เขาปะกันติหรือว่าจั่งใด
เขาปะกันมา
เขาปะกันมาเห็นเจ้าคือเมาเจ้าเขาปะทางพู้นมา
เออ
อ๋อ
วันนี้เอี่ยก็บ่ฮู้ว่าเขามีเมียเนาะ
อืม
เอี่ยก็เลยบ่เข้าใจนำผู้ใดน่ะ
บัดบัดนี้แต่งโดนบ่ถึงรู้ว่าเขามีเมียบัดนี้
บ้านนี้ อยู่กันไปโดนเติบสามสี่เดือนจะคอยหู
เมียเขา
เมียเขามา
อ๋อเมียเขามานำ
เออซื้อสีน่ะ
ป๊าดพี่น้องเมียเขามานำพะนะ
เขามานำก็เลยว่าเลยเห็นหน้าเอี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเขาเลยให้เอากันไป
เขาร้องไห้บ่
ก็เหลียต้นก็เขาห้องอยู่น้ำตามันก็ไหลหน่วยมัน
เขาร้องเจ้าก็ร้องติ
ห้องแล้วก็เลยบอกบ่ได้
ต่างคนต่างบ่รู้แม่นบ่
อืมต่างคนต่างบ่ฮู้
อ๋อต่างคนต่างบ่รู้ว่าซั้น
เอี่ยก็บ่ฮู้เรื่องคือกันนี่
อืมบัดนี้ทางผัวว่าจั่งใดบัดนี้
ผู้ผัวเขาก็ว่า พี่น้องเขาว่ามันบ่ดี เขาว่า ผัวเขาบ่ดี
อืมเขาก็เลยอยากให้ทิ้งผัว
เออเขาก็เลยทิ้ง
แต่ว่าเพิ่นมาได้กับเราน่ะเพิ่นดีกับเราอยู่แม่นบ่
ดีบ่เคยว่าบ่เคยตีบ่เคยต่อย
อ๋อ บ่เคยตีบ่เคยต่อยเลย
บ่
ขยันแม่นบ่
ขยันเรื่องเฮ็ดงานนี่
อืม
ปลาหกปานใดก็สาวเจ็ดแป้นเป็นไห้เป็นหน้าหมด
ติ แม่นอยู่พี่น้องเลาขยันอีหลี
เออนั่นแหละ
เลา ข้อยก็เห็นเลาอยู่เกิดทันเลาอยู่นะบัดนี้
เออ กระแทหน้าก็ใหญ่ซ้ำสิขึ้นภูเขา
เลา อืม เลาปั้นกัน ปั้นกันแท้นาข้อยจำได้กันแท้นาเลาแบบ เลาปั้นทุกมื้อก็แท้นาสูงปานภูเขาก็ว่าได้เลาขยันอีหลีผัวเลาน่ะถึงสิอายุหลายแต่ก็ขยัน
อืม นั่นล่ะ เฒ่าเบิดอายุเจ็ดสิบสองปี
บัดนี้ เจ้าอยู่นำกันนี่ได้ลูกนำกันจักคน
สี่คนล่ะ
บัดนี้เริ่มรักเพิ่นบ่อยู่ไปอยู่ไป
อยู่ไปอยู่ไปมันได้ลูกเลยดิมันก็หักตัวเนาะ
อืมมันก็รักเพิ่น
เออ
เออ ก็ความ
แต่กี้แต่ก่อนก็อึดก็อยากเนาะเฮาก็ไปรับจ้างรับบายมาย่านเมียบ่ได้กินย่านลูกย่านเต้าลูกเหลนบ่ได้กินเนาะ
อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็เลี้ยงลูกมาเนาะตีนทอผาบักหอยเพื่อสิเป็นหมูเป็นหมามาให้ล่ะเอ้
เออมันก็ลำบากซุคนน่ะนะเออแม่นอยู่แต่สมัยก่อนมันลำบากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้อั่น
ยลำบากอยู่ เออ
เพิ่นก็ ยังได้ข่าวไอ้ตอนใดยังไปขุดมันมาหุงใส่ข้าวติ
เออกลมันไปหุงหุงใส่เขา หุงใส่ข้าวแล้วก็สู่ลูกกิน
อืม พี่น้องแบบว่าอั่นแต่
บัด มันอึดเด็
แต่ก่อนมันอึดอยากเนาะแบบว่าข้าวก็พากัน มันแล้งนะมันแล้งบัดนี้ข้าวก็ได้น้อย
อืมมันแรงน้ำ เออ
แต่ว่ามันนี่คือว่า
มันบ่อึด
แต่บ้านเราแต่ก่อนเนาะมันอุดมสมบูรณ์เนาะ
อืมเป็นปลา
ป่ามันป่ามันหลาย อันไผ่หน่อไม้ก็หลายเห็ดก็หลายบัดนี้ก็เขาก็ดำรงชีวิตด้วยกันบ่ว่าแต่พ่อแม่ข้อยว่าแต่ผู้ใดดอกแถวบ้านนะคือว่า
เออ อืม หาซับหน่อไม้ไปหาแหลกเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
หาสับ หน่อไม้ไปหาแลกข้าวแล้วก็ขุดมันมาหุงใส่ข้าวกิน
เบิ่งเบิ่ง
มันก็แซ่บมันก็หอมอยู่เนาะ
แซ่บละแซ่บ
มันหอมนะพี่น้องผู้ใดบ่เคยลองลองเบิ่งเด้อหอม
หุงใส่เด้อแล้วก็ขูดเปียกมันออก
เคยกินอยู่เออ ขูดเปลือกมันออกแล้วก็หุงหุงใส่ข้าวอะนะแล้วก็
หุงใส่เขาโอ้ยแซ่บ
แล้วก็ดงดงอันใส่ข้าวจั่งซี้นะพี่น้องมันก็หอมมันก็แซ่บ
เออ เหนียวตุยตุยเหมือนอร่อยเหมือนยายหยามพูดเด้อกับแม่ใหญ่หน่อยเด้อจ้ะ
แม่น อืม <laughs> พี่น้องอย่าเพิ่นบ่ได้เมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมักม่วน
อาแต่เต้นกฐินล่ะ
เพิ่นมามาแต่เต้นกฐินมื้อนี้ข้อยก็เลยรับเพิ่นมาอั่นอันสัมสัมภาษณ์
น้องสาวนำหา
อืม อันสัมภาษณ์ลง YouTube แล้วบัดนี้ ไอ้เพิ่นนั่นอยู่นำเจ้าจนว่าอายุเท่าใดบัดนี้ สามีน่ะ
สามี เพิ่นได้เจ็ดสิบสองปีเพิ่นเลยเบิด
เจ็ดสิบสองเจ้าก็ประมาณสามสิบสี่สิบแม่นบ่
เออสามสิบหก
สามสิบหก
กำลังสามสิบหก
บ่ฮอดสี่สิบบ่
บ่ยังมาทันถึง
อืมได้ลูกนำกันสี่คน
เออ
บัดนี้เรามาป่วยติ
เออ
ได้พาไปรักษาบ่
พาไปอยู่ไปบุรีรัมย์ให้หมอเพิ่นเบิ่งเด้อขอโทษเด้อเอาบ่ผิด
โอ้ขอโทษขอโทษเด้อ บ่ผิดบ่ผิดเออไปให้หมอ
ไปให้หมอเบิ่งเพิ่นว่าเป็นโรคตับ
อืม
บัดนี้เขาเลยให้ไล่มาอยู่บ้าน
อืม
อยู่ได้สี่มื้อ
อยู่ได้สี่มื้อ
เบิดจ่อย
อืมป๊าดบัดนี้ผัวตายตอนไหน
ผัวตายก็เลยเลี้ยงอันคนหลา
ตอนนั้น บัดนี้เฮ็ดงานศพเพิ่น เสียใจคักบ่ตอนนั้น
เสียใจเฮ็ดจังไดล่ะเออเสียเสียใจก็เหมือน ว่าจังไดล่ะคิดบ่ออกเลย
อืมก็อยู่อยู่ในอยู่ในกัน
ก็วนก็ว่ายในหัวมกหัวใจเลย
อยู่ในกันหลายปีเนาะ
อืม
แม่นอยู่พี่น้องมันเป็นไผ
บัดยามกินข้าวกินน้ำนี่เฮาก็คิดเห็นเขาหาอันนั้นอันนี้มาให้กินสู่ลูกสู่เต้า
อืม อืม อืม
บัดนี้เฮาสิไปคิดผู้ใดแล้วเขาเป็นฐานเป็นดินเบิดแล้ว
อืม แม่นอยู่
นี่แหละล่ะเอ้ยเฮาคิดไปอย่างสั้น
ก็ตามชีวิตคนเรา ปลายทางทุกคนก็ไปคือกันหมดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่ผู้ใด
เออ มันหลอกขาบบ่ได้เนาะ
ก็คือว่า แม่นก็ไปในกันหมดนั่นล่ะ
เออ
เราก็ต้องทำใจเฮ็ดเนาะบัดนี้ก็อยู่เลี้ยงลูกมาแม่นบ่
จ้า
เลี้ยงลูกมาจนว่าใหญ่
เลี้ยงเจว่ามาเจนใหญ่ลูกชายใหญ่ก็ไปอยู่กรุงเทพ
อืม อืมซุมื้อซุมื้อพี่น้อง
ไป
อันซุมื้อก็ลูกเพิ่นก็ใหญ่หมดแล้วล่ะ เพิ่นก็อยู่คนเดียวพี่น้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวม่วนไปคนเดียวนั่นล่ะ เว้าถึงว่ารวยบ่ก็ ยังหาเช้ากินค่ำซุคือคือกันนั่นล่ะซุมื้อนี้ก็ลำบาก
หากินพ่อมือมือ
แม่นลำบากคือกันนั่นล่ะ อันเราก็ทีนี้ว่าแม่ใหญ่น้อยก็เฮ็ดคลิปเนาะ
เออ
อันเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็เลยว่า สร้างเพจนะสร้างเพจมาบัดนี้ คือมื้อหนึ่ง คือเขาก็เลาก็เป็นพี่น้องกันในหมู่บ้านแหละเพียงแต่ว่า ตอนแรกนะบ่ได้ตั้งใจสิเอาเลามาลงเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นนี่ว่ามื้อนั้นเห็นเลาถือน้ำแข็งมาพี่น้องกำลังสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งนะ เลาถือน้ำแข็งมาเลายิ้มเปิ้นเวิ้นเลาฟ้อนมาแต่ไกลว่าแม่ใหญ่นี่คือมักม่วนแท้ซั่นดอกก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาให้นั่งสัมภาษณ์มาให้อิหยังลงอั่นคือสัมภาษณ์ลงอั่นอันเพจไปเทื่อนึงล่ะจ้ะอันนี้อันนี้ก็มาลงช่อง YouTube จั่งซี้เนาะก็ดีใจว่าที่ได้เพิ่นมาอยู่นำอยู่กับเพิ่นพี่น้องบอกตรงๆเด้อว่าอยู่กับเพิ่นนี่คือว่า บ่เครียดบ่หยัง
บ่เคยเครียดเคยขมให้น้องให้นุ่งดอก
คือ เฮาเฮาเฮาก็ ชีวิตของแม่ใหญ่หน่อยนี่ก็คือมีความทุกข์หลายแล้วพอมาเจอเพิ่นคือแบบ เออ คือจั่งโลกมันสีชมพูขึ้นน่ะพี่น้อง
ไปวันใดเปิดเผยให้ตามันแจ้งมันหุงมันเฮียงพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เพิ่นพายิ้มพาหัวพาเล่นพาหยัง
ไปม่วนเหล่ายาปลาปิ้งนี่บ่ได้สนใจดอก
ม่วน ม่วนไปนำเพิ่น เออบัดนี้พี่น้อง
อย่าว่าเด้อ
พี่น้องเชื่อบ่ว่า อันแต่ละมื้อที่ไปนั่งไลฟ์สดกับเพิ่นนี่บ่อยากกลับบ้านเลยมันม่วนหลายอยู่นำเลาแหม มันคลายเครียดมันเออ อยู่กับเลาก็
เออ
ม่วนไปอีกแบบจั่งซี้นะ
มันแจ้ง
จ้า
มันหุงมันเฮียง
อืมบัดทีนี้ก็ต่อไปก็สิถ่ายคลิปเพิ่นมาลงให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นจั่งใดจั่งใดไปจั่งใดต่อไป หาอยู่หากินจั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกด
ซอยเบิ่งซอยเขียนให้
ช่วย ช่วยกดไลก์กด Subscribe ให้เด้อจ้าเด้อ
ไอ้หน่อยแน่เด้อ
ช่องแม่ใหญ่หน่อย channel เด้อจ้า
จ้า
แม่ใหญ่หน่อยกับแม่ใหญ่ยาม channel นี่ล่ะก็จิ
จ้า
มีเพิ่นก็จิมีข้อยนั่นล่ะต่อไปนี้พี่น้อง
เออเบิ่งไปเรื่อยๆ
อัน เบิ่งไปเรื่อยๆฝาก ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ฝากขอบคุณ <laughs> ฝากขอบคุณนะจ้ะพี่น้อง คลิปต่อไปก็จิทยอยอันลงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งต่อไปจ้า อันคันตัดวิดีโอออกมาดีบ่ดีจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าคือมือใหม่น่ะพี่น้องมือใหม่หัดเฮ็ดทุกอย่างแม่ใหญ่หน่อยคือบอกอีหลีว่าปึกหลายคือพยายามเรียนรู้จากผู้นั้นผู้นี้ถามเขาบางทีก็ถามหลายก็ ก็เกรงใจเขาจั่งซี้นะอืม
ถามหลายก็เหลียต้นน้อง
ก็พยายามเฮ็ดให้มันออกมาใหม่ๆก็ดีบ่ดีก็อย่าอย่าติอย่านี่กันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่
จ้า
คุณบ่ตีอ่ะ
จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ อันพ้อกันส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะจ๊ะขอบ
สวัสดีจ้าเด้อมาแต่เต้นกฐินน้องสาวนำหาเด้อจ้าสาธ
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง จ้า จ้า
ุ